โยโยโย 11โมงเช้าเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลา 2 ทุ่มเตะไวนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษไบรตันจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไบรตันเนี่ยมีแต้มเดียวจากการเสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดในลีกบุกแพ้เอเวอร์ตันมา 0-2 นะครับแต่ว่ากลางสัปดาห์ไปแก้ตัวในคาราบาวครับบุกไปถล่มออกฟอร์ดมา 6-0 ในเกมที่ฟาเบียนเฮสเลอร์ก็ rotation แทบจะทั้งทีมนะครับจอร์จิโอรุตแต่ยังเจ็บลงไม่ได้ครับผู้เล่นชุดใหญ่จะกลับมานะครับแฟร์บุ๊กเกนเป็นประตูเกมรับก็ฟันฮักเก้เล่นกับลุยส์ดังตรงกลางคาร์ลอสบาเลบายาซินอายารีนะครับแนวรุกก็แมทธิวโอไรลี่บาโความินเตแล้วก็คารุมิโตมะกองหน้าแดนนี่เวลเบกนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่แมนซิตี้มี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดไปเสียฟอร์มนะครับแพ้คาบ้านกับสเปอร์มา 0-2 ครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายังหมดสิทธิ์ใช้งานกวาดิโอโควาชิตแล้วก็ซาวินโยนะครับที่มีข่าวจะย้ายทีมด้วยซ้ำครับประตูจะต้องใช้เจมส์แทฟฟอร์ดไปก่อนนะครับเกมรับรูเบนดิอาสจอห์นสโตนพวกนี้ครับแดนกลางโรดรีอาจจะต้องลงตัวจริงในเกมนี้แล้วนะครับสถานการณ์ของทีมนี่ไม่ค่อยดีครับมีเทียนี่ไรเดอร์แบร์นาโดซินวาข้างบนก็รายันเชอร์กีตัวใหม่ เชมี่โดกูฟิลโฟเดนโอมามามูดเออร์ลิงฮาลันเป็นตัวเลือกนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วไบรตันก็ไม่แพ้ซิตี้เลยนะครับในบ้านชนะ 2-1 เกมเยือนนี่บุกไปเสมอซิตี้มา 2-2 ก่อนเกมเขามองแมนซิตี้บุกมาเป็นต่อแม่แต่พี่เจตดูแล้วไม่ง่ายครับไบรตันเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่า 2 นัดที่ผ่านมายังเก็บได้แค่แต้มเดียวแต่ว่าเล่นก็มีทรงเหมือนเดิมนะครับและพี่เจตมองว่าเจอกันช่วงหลังนี่ซิตี้เจาะเอาง่ายๆเล่นงานไบรตันไม่ค่อยได้ด้วยครับประกอบกับขาดความมั่นใจในเกมแพ้สเปอร์คาบ้านเกมแบบนี้น่าวัดใจไบรตันครับพี่เจตมองว่าน่าจะเอาผลเสมอได้ในคืนวันนี้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์ไบรตันเป็นครูหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย